ชื่ออะไร ชื่อวับ ชื่อวัส สวัสดีค่ะโหฉากหลังสวย มีแสงแดด แล้วก็
แม่ มามา
หิมะ ขา
มามา
แล้วก็สาวสวย ไกวชิงช้าอยู่ และ
เอาชุดดอ
และสุดหล่อล่ะแล้วสุดหล่อสุดหล่อเราอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปดูซิสุดหล่อของเราอยู่ไหน อ้าว เล่นแทรกตู้อยู่นี่เองเหรอคะ สุดหล่อเล่นแทรกตู้อยู่นี่เองเหรอลูก อ่า หน้าตากวนโอ้ยจริงๆ หน้าตากวนโอ้ยจริงๆเออดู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 เขาดูเขาดูเขาดูเขา
เอ๊ะ
อะไรอะไรทำอะไร อะไรคะคุณ เสียงอะไรเอ่ย เสียงรถหรือเสียงอะไร
เชือกตู่
เสียงโถแก เสียงรถไฟไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวตกนั่งดีๆเอ้าหัวโขกแล้ว อ่ะมาดูมาดูคนสวยหน่อยคนสวยคนสวยคนสวย slow motion ตื่นเช้านะคะ แล้วนอนนิดเดีย
แม่แม่
ว อุ้ย <laughs> มือ เอ๊ะตากแดดกันหน่อย รับแสงแดดวิตามินดีกันหน่อยค่ะ
ดึ ง ดึง
ดึงอะไรไม่ดึงแล้ว ดึงอะไรล่ะ
หน้ามีแต่แผลไอ้ด้า ฮะ หน้ามีแต่แผล
ทำไมต้องดีดขนาดนี้ด้วยคะ ฮะ
ความซนของมันเนี่ย
โอ้โห ดูเขาดีดขา ดูเขาดีดขา
ความซนความซน
<laughs> เดินเขาอยากจะเดินอ่ะ ทีอย่างเงี้ยโชว์พลังขาเหลือเกิน ฮะ ดีดอะไรขนาดนั้นคะคุณ
ทำมุกไหน
ไอ้มุกไหลเช็ดหมูกเปล่า ไม่ไหลเลย อือมีความสุขเอาไปเร็ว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 มาม่าเร็วเร็วมาม่าเร็วเร็วมาม่าเร็วเร็ว ดูหน้าเสียวเสียวเสียว เสียวเสียว เสียวเสียวเฮ้ยเสียวเสียวเอ้ได้เสียวเหรอ
โอ้
ลมเย็นเปล่าลมเย็นเปล่าอ้าวลงเองเหรอ ลงเองเลยเหรอ ลงได้เปล่าระวังระวัง ได้ไหม โอ้ยเก่ง <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมีที่มันมีที่ไอ ขากลางอยู่ เออไม่เป็นไร แล้ววินจะอยู่ตรงไหน วินนั่งเก้าอี้หมาม้าเปล่า นั่งเก้าอี้หมาม้าเปล่า นั่งเปล่า หืม หรือจะเดินไปเล่นแทรกตู้ที่นาเสนอเล่นแทรกตู้ที่เสนอ เดี๋ยวละลายหมดแล้ว เดี๋ยวไม่มีแล้ว
เออ
เดี๋ยวนะไม่ไปเล่นหรอกเปียก เปียกลูกชุดชุดไม่พร้อม ชุดไม่พร้อมเปียก เอามาไปว่าดูพี่ภาวินหน่อย เปื้อนเปล่า เย็นเปล่า เย็นมือเปล่า เหลือแค่นี้ค่ะ จากวันก่อนที่แบบว่าถล่มทลาย ผ่านไปสามวัน หายหมด
ทำไรอ่ะ โอ้โหเล่นหิมะ โอ้อากาศดี ไม่หนาวเลยวันนี้ ไม่หนาวเลยครับคุณไม่หนาวเลยได้ยินไหมครับ งานเดี๋ยวมั้งวันเสาร์อาทิตย์เนี้ย
เปื้อนเปล่า ถ้าเปื้อนเอาไว้ข้างนอกก่อนนะยังไม่เก็บบ้าน
หนาวสวย
ยังไม่เก็บเข้าบ้านนะ
ทำอะไรครับคุณ ทำอะไรครับ
หนาวมือเปล่า เย็นมือเปล่า
วันนี้อากาศดีนะครับคุณ หญ้าตายมาเลย นี่ตายของจริง
ย่าตามมาด้วย
ตายของจริง
ชุ่มน้ำแล้วเดี๋ยวโรย โรยได้แล้วเนี่ย
แล้วแดดมันออก
มันแดดแล้วเนี่ย
อ๋อ
บ้านนู้นไม่ต่างจากบ้านเราเลย
นะ นี่นะคะ นะคะ อะไรครับคุณ
เย็นมือเปล่า เย็นมือเปล่า ไม่เย็นมือเหรอ โอ้โห โอ้โห หลักสูตรใหม่ เอาอีใส่ โอ้โห หลักสูตรใหม่
โอ้โหอีใส่ด้วยเหรอ
อือหือ
โอ้โหอีใส่ด้วย
เล่นไปเลย มันจะหมดแล้วเนี่ย
ดิ้นไปเลยมันหมุนเดียวเนี่ย
อืม พรุ่งนี้หายหมดแล้วมั้งเนี่ย
ทรงผมเท่จังเลยอะทรงผมอะ
ไปดูน้องก่อนนะ มามาดูน้องก่อน น้องเอด้าไหมหน้ามุตุ ตาเอ๋
เขาใส่รองเท้าก่อนดีกว่า
ตาเอ๋ ตาเอ๋ อยากไปเล่นกับพี่ภาวินเหรอ ไม่เอาตรงนั้นมันเปียกหรอก อยู่ตรงนี้ดีแล้ว อุ่นๆ
เดี๋ยวนั่งไม่ได้โตไวๆนะ
ให้น้องเอด้าตัวไวๆ ทำไมจะได้ไปเล่นกับพี่ภาวินเหรอ อากาศตอนนี้ เก้า องศา ถ้าในร่มนะ ถ้ากลางแดดก็จะอุ่นๆหน่อย แต่ตอนนี้เราอยู่ในหลังบ้านล้อมรอบด้วยกระจก เราก็จะอุณหภูมิไปถึง ไหนดูก่อน นี่อุณหภูมิไปถึง ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง อ่า นี่ นะ ต้องมีหลักฐานส่วนน้ำแข็งมันก็ค่อยๆละลาย ค่อยๆซึมไปเรื่อยๆ มันไม่ละลายทันทีอ่ะ มันไม่ได้แบบว่าแดดร้อนจัดขนาดนั้น เพราะว่าพื้นอะไรอย่างงี้ก็ยังเย็นอยู่ จ๋า อะไรคะคนสวย ฮะ พรุ่งนี้จะละลายหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ จิ๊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 ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ อีกไม่นานก็จะหน้าร้อนแล้วค่ะ น้องเอด้าจะได้ไปว่ายน้ำแล้วค่ะ อุ้ย พี่วินจะได้ไปว่ายน้ำแล้วค่ะ อุ้ย เอ้ย น้องเอด้าโตแล้ว ปีนี้น้องเอด้าลงน้ำเยอะๆได้แล้วค่ะหืม คราวหน้าร้อนน้องเอด้าก็ขวบครึ่งไงเอด้าก็โตแล้วค่ะ
เออ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เออดูพี่ประวินดูพี่วิน พี่วินก็เล่นอยู่ตรงนั้นน่ะอะ พี่วินก็เล่นอยู่คนเดียว ทำไมเจอป๊าป๊าต้องดีใจขนาดนี้อะคะ เจอป๊าป๊าต้องดีใจขนาดนี้เหรอคะหนู
อะไรคะคน
เอาขยะไปทิ้งยัง
เดี๋ยวไปทิ้ง
มีถุงสีเขียวด้วยนะ มีสองถุงนะอยู่ในบ้านอีก
อ้าวออกมาแล้ว เอ้ยนะขา ไปให้ดูป้าแล้วป้าทำงานแล้วให้ดู
ใส่หัวทำไม ใส่หัวทำไม
ให้ดูไอ้ด้าให้ดูเร็วให้ดู ป้าทำงานแล้วนะคะ
เออบายบา ยบายบาย
พี่วีนป้าทำงานแล้วนะครับให้ดู
หวัดดีค่ะทำไงหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ๋อเขาเขาเกาะเขาเกาะอยู่โอ้โหทำได้ด้วย
เอ้ยเก่ง <laughs> เอ้ยอะไรมันจะสดชื่นขนาดนั้นคะคุณ
ป้าทำงานแล้วนะ
หืม พี่ภวินโอ้โหพี่ภวินเล่นยาวเลย เล่นยาวเลย
วันนี้แดดออกนะ
ตรงนั้นก็เย็นอยู่นะ
จริงเหรอ
เย็นอยู่อยู่ข้างนอกก็เย็น
มันร่มนะ ไปแล้วป้าไปทำงานแล้ว
บายบายอ่ามามาปิดวิดีโอแล้วสิบนาทีแล้วค่ะ น้องเอด้าสดใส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 ไปละมามานั่งอาบแดดดีกว่า บ๊ายบาย